สบายดีพี่น้อง สบายดียามสวยเด้อพี่น้องจ้าสวยแฮงอันเลยมื้อนี้ แดดอีหลีรอ หอยเชอรี่มาอีกแล้วจ้า พ่อน้องเท็นไปเยื้องเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย อ้วนตึ๊บเลยอ่ะ นี่ ผู้ใดได้หอยเชอรี่หมุดจอมาเอาเด้อพี่น้อง เอาไปก้อย ไปก้อยเป็นลาบ ไปทอด อร่อยหมด พี่น้องเอ้ย อ้วนอีหลี เพราะว่าฝนตกใหม่เนาะ ฝนตกใหม่ ตอนนี้ลุงกำลังล้างจานอยู่พี่น้องเอ้ย ให้ลุงล้าง ลุงช่วยล้างจานหน่อยลุง ลุงล้างจานหน่อย <coughs> หลังบ้านก็สิหกแน่ ท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้ถ้าเราไปทางไหนพี่น้องเอ้ย ลุงไม่มีที่ไปแล้ว พ่อครัวที่ดี เฮ้ยพ่อบ้านเนาะเว้าผิด คือบ่ตัวนี้เฮ้ยดำๆนี่
อ๋อ
หึ
เออ
นี่ไงกะมัง พี่แนน น้องอยากกินหมูกระทะพี่แนน จัดให้หน่อยจ้า ปกติสิไปหาเห็ดมื้อนี้บ่ทันได้ไปพี่น้องเอ้ย มันจะมันยาออกแล้วบ่ลุงเห็ดก็ได้ โอ้ยยุงกัดข่อย
เริ่มฝนแล้วมันแห้งแล้วเอามันออกแล้ว
ออกน้อยบ่
ดูแล้วไม่ทันเขา ไปสายเขาเก็บหมดไปเช้าก่อนนะ
ให้ลุงล้างจานไปหน่อย วันนี้นักเรียนไปสายเกือบ8 โมง <coughs> ผู้ใดได้หอยสลีแบนหมุดจอมาเอาเด้อพี่น้อง
ว่าจะได้กระสอบหนึ่งนะ
หอยอ่ะ ข้าวต้มเสร็จแล้ว
ต้มแต่เมื่อเช้าเมื่อคืน
ต้มมื้อเช้าน่ะ
อันนั้นมีทุกไซส์เลยเอามาจากคลองซอยด้วยเมื่อคืนเป็นสองที่ไหม
บ่ กระทะยายนาพี่น้องว่ากินเลยแต่คุณจะไปส่งได้อยู่
ล้างเสร็จมาให้เรียบร้อยแล้ว ความใหม่
กระทะใหญ่ เดี๋ยวถ้าได้ไปส่งจอม ถ้ามีเงินก็จะซื้อกระทะแบบนี้แล้วไปให้บ้านสีเขียวไว้กิน
ใส่ถ่านไฟด้วยไม่ต้อง
นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราใส่เบิ่งเนาะ
เราอังโล่นะ ไม่ต้องเอาไฟนั่นด้วย
อันนี้
ไอ้ถ่านทีเดียวทุกต้องกินเลยไว มันจะไม่ได้
ห้องอันนี้ห้องยาดาพี่น้องเอ้ยเฮาก็เอาถ่านใส่เลยเนาะวางใส่เลย
มันจะเป็นรูปดีกว่านะ
สำเร็จก็หาใครก็หาเอาเตาอันนั้นกึบกับ
สำหรับคนเยอะอันนี้สำหรับคนเยอะยาวด้วยทำความสะอาดง่าย
กึบกับลง
กิน10 คนเงี้ยนะ
วัน 6-7คน
6-7 คนขึ้นไป
แต่ว่าห้องเฮานี่นี่ได้ให้เบิ่งอันนี้600กว่าบาทพี่น้อง650อันนี้นะ สุดกลาง650ซื้อไปให้เขาเจ้าอยู่ให้น้องให้นุ่ง
แตกว่ะ
นี่ห้องยาดายืมมากินหมดนะ อันนี้เป็นถาดรองผม แต่เราไม่มีขายนะไม่ค่อยเห็น มีแต่ตลาดช่องจอม ว่างๆก็ล้างจานจ้ะไม่ได้ไปไหน จะสิไปทางไหนพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกว่าจะส่งโต้พอน้องเท็นมาดำนา น้องชายก็เลยแชทมาว่า คันพ่อน้องเท็นยากก็บ่ต้องมาเด้อว่าซั่นลูกแปดสิมาซอยว่าซั่น <coughs> เว้าเรื่องเว้าพื้นยากมันก็ยากอยู่หน่อยหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยแบบ <coughs> เรื่องลูกเรื่องหลานให้เกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุงให้งัวให้หยังนำหญ้าแหละ
เมื่อวานเราไปเกี่ยวหมดแล้วหญ้าดีเด็ก พอมาพอดี
ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังก็พอดีรอดไปพ่อน้องเท็น ถ้าเลขเอาสิเมื่อวันที่20ปลายนิดหน่อยนี่แหละ บ่ดีใจเพิ่นเดี๋ยวบ่ได้ไปเฮ้ย
ยังไงก็ต้องไปเกี่ยวเหมือนเดิมเลย ปิดเทอมอะ เด็กน้อยอะ ยังไงเราต้องไปเกี่ยวเหมือนเดิม ไปเกี่ยวไปนวด
ก็ขอบใจทุกคนเนาะที่มาซอยดำไร่ดำนาลูกหกลูกแปด
เราต้อง
ลูกหลาน
ไปเกี่ยว
<coughs> ผู้คนน่ะให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยมีคนฮักคนหอมยองยอสรรเสริญ ให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูลูกแปดก็ได้เขาโลดขี่รถไถมาแต่บ้านเนาะจักสิแม่นจักโมงออกมา มาวิก็จนค่ำ คนมีน้ำใจเขา มีน้ำใจต่อบ่าวบอยเพิ่น ผู้เป็นสะพานบุญให้เขาได้อยู่เรือนอยู่ซาน พวกเจสายเดชเกาเหลา <coughs> เขาก็หอบลูกหอบเต้ามาพี่น้องเอ้ย ลูกหกก็หอบลูกมา ขอบใจเบิดสุผู้สุคนแหละที่บ่เคยลืมกัน ซอยๆกันไปเนาะ คนใดที่บ่เคยลืมบุญคุณน่ะ สิบ่มีวันตกอับ
ก็อย่าหาคนดำนาเลยว่าทุกวันนี้มีคนดำนาไหมบอกโอ้ตั้งแต่ชุด ลุงเลิก นั่นไปพวกชุดดาชุดลุงเลิก
อันนี้พูดเรื่องจริงนะพี่น้อง
ดำไปทีนี้เขาไม่มีใครทำแล้ว
อัน <coughs> คนที่บ่เคยลืมบุญคุณคนน่ะบ่มีวันตกอับเนาะ
เมื่อก่อนมีแต่คน มาจองตัว
แบบว่า ถึงเราสิบ่มีเงินทองให้ตอบแทน แต่เราตอบแทนด้วยน้ำใจหั้นนะ <coughs> ขอบคุณ YouTube ขอบใจคนสร้าง YouTube มาให้ ขอบใจผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนเนาะ ขอบใจน้องชายนั่นแหละ ที่ให้ซุมเฮามีกินมีใช้ก็ได้ ให้หมอร่ำหมอรวยกว่าเก่าน้องชายก็ได้ เบิ่งลูกเบิ่งหลาน เบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง อายุหมั้นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อันดับแรกก็ได้ ลูกแปดนะ ลูกแปดเนี่ยถือว่า เขามีน้ำใจที่สุดเลย มันหมายถึงว่าพี่น้อง มันอยู่ไกลเนาะ มันอยู่ไกลแถมเขาเจ้าผัดยังคิดถึงเฮาแบบว่าบ่มีบ่อนพึ่งพาเนาะ ก็คิดถึงบ่าวบอย
บางทีเราก็ยากเนาะ ลูกเจ็ดแปดคนกว่าจะได้มานะ จะดูแลนะ จะลูกหลานอีกนะ ลูกหลานเขาเราเกรงใจ
ก็คิดเขาก็คิดเห็นซุมเฮา
เราเกรงใจเขาแหละลูกหลานเขาเยอะ
เป็นคนแรก
มันจะภาระเขาอีกนะ
ครั้งแรกก็ว่าสิให้พ่อน้องเท็นน่ะไป บัดพอดีลูกแปดมาแล้วก็หยุดซะก่อน มีแต่เฮาแล้วสิเมือ บ่ฮู้ว่าสิเมือมื้อใด ต่อบ้านเลย คิดฮอดหลานนำ เฮาก็ได้คิดฮอดบักเติ้น มันกำลังเป็นตาซัง มาจอบน้องแหน่ ไปมาเลยพี่น้องเอ้ย เดือนสองเดือนเมือเทื่อหนึ่ง มันเมือง่ายไปง่ายแล้วก็สบาย มื้อเช้านี่ก็โทรมาหาน้องสลา ยืนสับลาบอยู่ เด็กน้อยลูกแปด
นอนที่บ้านนี่ใช่ไหม
<coughs> นอนกระท่อม
อ๋อ
ว่าจะให้ไปนอนบ้าน เพราะว่ารถใหญ่แบตเบิด
อ๋อ
ขับบ่ออก นอนตรงกระท่อมนั่นแหละ มันเย็นสบายเนาะ มันโล่ง
ว่าฝนลงมันเย็นนะ
ถ้าฝนไม่ตกน่ะ ถ้าฝนตกกลัวสาดเลย
ไม่ได้ไปตีทางนั้น ทางทุ่งนานะฝนสาดมาครับ
ไหนแม่ เอสิไหนว่าแม่เทนจะไปช่วยดำนา เปลี่ยนอันนั้นกระทันหันไปหน่อย ช่วยล้างจานบ่
อะไร
ทหารใหม่
ไม่
โอนถอดไฟพี่นอนหน่อยสิ
นี่เปิดไฟไม่ร้อนไม่เห็นหรอ
ร้อนว่ะ ปลั๊กดำอ่ะ เปิดแฟลชเอาดีกว่าร้อน
ไอ้เว้ยกินแล้วเข้าก็เอาไปเลยเว้ย
ล้างๆลุง ได้20 บาทค่าขนม น้องเติ้ลอุตส่าห์จะรอลุงเทนไปลาวผิดหวังอย่างใหญ่ เสร็จมาบอกตั้งแต่ ตี 5เมื่อวานนะ
น้ำยังไม่ได้ไปน้ำยังไม่สบายเลย
พอว่าสิไปดำนาเพราะว่าท่านนี้เป็นไข้อะไรน้ำ ลูกรักพ่อ เขาก็บ่มีข้าวกินเนาะลูกแปดก็ได้โอ้ย ชีวิตคนเฮามันบ่คือมันบ่คือกันพี่น้องเอ้ย เฮาก็เคยลำบากคือกันแหละสมัยก่อน อดข้าวอดน้ำ เฮาน่ะบ่เคยอดดอกหักพ่อแม่พุ่น ไปหายืมหนี้กู้สินเขาเจ้ามา ล้างจานเสร็จแล้วจะไปไหนต่อลุง หึ หาเห็ดบ่ หาเห็ดก็จะว่าอะไรพี่น้องเมื่อวานก็จุด ได้ประมาณครึ่งทางนะก็เลยให้หลวงตามื้อวันเกิดเรา อย่าหน้าบูดหลายวันนี้อ้ายยิ้มหรือยัง ช่วยๆกันไปพี่น้องจ๋า ยังเมื่อเห็นเบิ่งยังเมื่อเบิ่งหน้าลูกแปะกันแล้วก็ได้แต่สงสารเนาะอยากได้เสื้อผ้านะพี่น้อง เสื้อผ้าเล็กน้อยนะไปให้เขานะเฮ้ย เสื้อนักเรียนน้องน้ำนะ
เยอะจะพาน้อยๆช่วยเซ็น
นั่นแหละอยากได้เสื้อผ้าไปให้เขา จะเก็บของน้องน้ำน้องแก้มเทนนะไปให้เขา
ใส่ไม่ได้แล้วพวกลิงทุกวันเนี่ยตัวมันใหญ่
นั่นแหละ อยากไปอยู่แต่ว่า ไปกับพี่น้องค่ารถค่าเรือว่าอะไร เราให้พี่แนนส่งค่ารถก่อน พี่แนนจัดมาให้น้องเด้อ กระทงกระทะเรียบร้อยนะจ๊ะลุงแขวน จ้า พี่น้องจ้าหม้อนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามช่องแม่น้องเทนเบิ่งให้เบิ่งบ่ให้ข้ามโฆษณาพี่น้องพอได้ค่าขนมลูกเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าลุงจ้า
สวัสดีครับ
ไปแล้วสบายดี